สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่จ่องสะใภ้สกอตแลนด์นะเจ้า วันนี้จะพาออกมาแอ่วงาน light show ที่เมืองอาบดีนนี่นะเจ้า งาน light show นี่จะจัดขึ้นทุกๆปีนะเจ้า แต่จะเว้นระยะไปช่วงโควิดนี่จะบ่ได้จัดมาสองปีแล้วนะเจ้า ตอนนี้กลับมาจัดแหมรอบหนึ่งคนเยอะมากเลยนะเจ้า ต่อแถวจนเตรียมอยู่เกือบจะเต็มอัน ล้นไปจนถึงหน้า Marischal College เลยนะเจ้า ตอนนี้นะเจ้า อันอีแม่พาเดินอ้อมออกมาตรงหน้า Marischal College นี่นะเจ้าก็จะเป็นอัน ตึกนะเจ้าที่สร้างด้วยหินแกรนิตที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะเจ้า ส่วนด้านหน้านี่นะเจ้า เปิ้นก็จะมีฉายเป็นเหมือนกับคลิปวิดีโอ อันตรงฝาผนังด้านหน้าของ Marischal College นี่นะเจ้า ตรงด้านหน้าตึกนี่เปิ้นก็จะฉายวิดีโอให้ดูว่าอันเป็นเกี่ยวกับวิดีโอ ทรี ดี อย่างอี้นะเจ้า ก็จะเป็นเกี่ยวกับอัน History เกี่ยวกับอันรูปภาพอย่างอี้นะเจ้า เปิ้นจะเยียะออกมาได้สวยงามมากเลยนะเจ้า แม่ก็เอาอันคลิปวิดีโอมาแอ่วงาน light show นี่มาแบ่งปันให้เพื่อนๆทุกคนที่ Subscribe อีแม่ได้ชมด้วยกันเนาะเจ้าเนาะ ส่วนด้านหน้านี่นะเจ้า คนที่มาต่อแถวที่จะเข้าไปตรงอัน สวนแหมฝั่งหนึ่งนะเจ้าเต็มมาก อีแม่บ่สามารถจะไปต่อแถวเข้าไปชมไฟด้านในได้ อีแม่ก็จะใช้วิธีการเดินอ้อมไปบนสะพานเอานะเจ้า แต่ตอนนี้อีแม่จะพาชมอันวิดีโอแล้วก็จะพาเข้าไปชมอันรูปปั้น light show ที่เปิ้นเอาโชว์ไว้ด้านในตึกของ Marischal College นี่ตวยนะเจ้า เดี๋ยวพอชมวิดีโอจบแล้วนะเจ้า อีแม่จะพาเดินเข้าไปด้านในตึกนะเจ้า ตอนนี้เราก็รับชมวิดีโอสวยๆร่วมกันไปก่อนนะเจ้า
See it, Steven?
เดี๋ยวหลังจากที่อันชมวิดีโอตรงอันด้านหน้า Marischal College นี่จบแล้วนะเจ้า หลังจากที่คลิปวิดีโอจบแล้ว แม่จะพาพี่สตีเวนเดินไปลอดตรงห่วงคล้ายๆกับเป็นห่วงที่แบบว่าครึ่งวงกลมนี่นะเจ้า ที่เปิ้นเอามาเรียงไว้นะเจ้า ไปรับชมด้วยกันเลยเจ้า ตอนนี้นะเจ้าก็จะเดินเข้ามาตรงอันวงกลมนี่นะเจ้า ที่เปิ้นเนี่ยเป็นคล้ายๆกับวงกลม ทรี ดี นะเจ้า คืออันคนที่มาชมงาน light show นี่สามารถเดินผ่านเข้าไปถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกได้นะเจ้า เพราะว่าในวงกลมนี่นะเจ้า พอเราเดินเข้ามาแล้ว ไฟตรงในวงกลมนี่ก็จะเปลี่ยนแล้วก็สะท้อนแสง ก็จะมีความสวยงามมากเลยนะเจ้า เพราะว่าคนค่อนข้างเยอะมากเลยนะเจ้า ต้องต่อคิวกันเดินเข้าไป อันเพื่ออันถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึก เพราะว่าโซนด้านในนี่นะเจ้า พอเราเดินเข้าไปแล้วเราถ่ายรูปเข้าไปตั้งแต่โซนแรกนี่นะเจ้า ก็เราจะหันไฟนะเจ้า จะเริ่มเปลี่ยนสีแบบอัตโนมัตินะเจ้า คล้ายๆกับสีรุ้งนะเจ้า เป็นเหมือนเรนโบว์นี่นะเจ้า ตอนที่อันต่อแถวเข้ามาโซนด้านในนี่นะเจ้า เดินนี่ก็ค่อนข้างที่จะช้าหน่อยนะเจ้า เพราะว่าอันคนเยอะมากเลยนะเจ้า อันเปิ้นจะมีเจ้าหน้าที่คอยบอกว่ารึเราต่อแถวฝั่งไหน คนเดินขึ้นก็ถ่ายรูปขึ้นไป คนเดินลงมาก็ถ่ายรูปฝั่งเดินลงมานะเจ้า เพราะว่าบ่สามารถอันจะเดินพร้อมกันในฝั่งเดียวโซนเดียวได้นะเจ้า เพราะว่าคนต่อแถวนี่เยอะมากเลยนะเจ้า ตอนนี้อันอีแม่ก็พยายามจะซูมถ่ายวิดีโอรึหันไฟตอนที่อันไฟเปลี่ยนสีด้านบนนี่นะเจ้า ก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะเจ้า คล้ายๆกับสายรุ้งนี่นะเจ้า อันเพราะว่าตอนที่เราเดินเข้ามาเนี่ย เราถึงโซนด้านไหนอันรอบวงกลมอันแรกนี่ไฟก็จะเริ่มเปลี่ยนสี พอเราเดินไปแหมอันหนึ่งไฟก็จะเปลี่ยนแหมสีหนึ่งนะเจ้า ซึ่งอันจะมีความสวยงามมากเลยนะเจ้า ตอนนี้นะเจ้าเดินเลยโซนตันกลางมาแล้วนะเจ้า เดี๋ยวอันพอเราออกจากโซนด้านหลังนี้แล้ว อีแม่ก็จะพาเดินอ้อมเข้าไปแหมฝั่งหนึ่งนะเจ้า แล้วก็จะพาเข้าไปแอ่วอันโซนด้านใน Marischal College นะเจ้า นี่ก็คือโซนข้างๆนะเจ้า เพราะว่าอีแม่เดินอ้อมออกมาแล้วนะเจ้า เดินรอบทุกห่วงแล้วนะเจ้า ก็อันจะพาเดินย้อนกลับเข้าไปโซนด้านในนะเจ้า ตอนนี้ก็คือเดินผ่านเข้าประตู Marischal College มาแล้วนะเจ้า ที่เราหันสีขาวๆนั่นก็คือจะเป็นรูปปั้นคนไล่โชว์อีนะเจ้า ก็อันเปิ้นจะเอามาตั้งไว้ตรงกลางนี่ให้คนไปถ่ายรูปได้นะเจ้า จะยะเป็นอันจะเป็นอันของ คนที่เปิ้นอันยะเกี่ยวกับอาร์ต อาร์ตอันของประเทศสกอตแลนด์นี่นะเจ้า ที่อันเปิ้นเอามายะโชว์ให้อันทุกคนได้ชมนะเจ้าในแต่ละปีนะเจ้า แต่อันตอนนี้นะเจ้า ปีสตีเวนพยายามที่จะเข้าไปถ่ายรูปก็ต้องรอคิวก่อน เพราะว่าคนเยอะมากเลยนะเจ้า เราต้องต่อคิวแล้วก็เปลี่ยนกันเข้าไปถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะเจ้า เพราะว่าแต่ละปีนี่ถ้าเกิดว่าเปิ้นมีโอกาสได้จัดงานนี่นะเจ้า ถ้าบ่มีการยกเลิกอะหยังหรือว่าติดขัดอะหยังนี่นะเจ้า เวลาเปิ้นอันเอางานไลท์โชว์มาแต่ละรอบนี่จะบ่เหมือนกันนะเจ้า เปิ้นจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วแต่ว่าอันคนที่เปิ้นทำอาร์ตเนี่ยเปิ้นจะอันต้องการจะโชว์หรือว่าสื่อสารออกมาเกี่ยวกับรูปอะหยัง เปิ้นก็แต่ละปีก็ก็จะแตกต่างกันออกไปนะเจ้า ตอนนี้ก็อันแม่เก็บวิดีโอโดยรอบนะเจ้า มาแบ่งปันให้ได้ชมด้วยกัน รออันคิวให้ปีสตีเวนเข้าไปถ่ายรูปนะเจ้า ตอนนี้นะเจ้าปีสตีเวนกับแดดดี้ก็ได้เข้าไปถ่ายรูปสมใจแล้วนะเจ้า ไปยืนโซนด้านหน้าของอาร์ตอันรูปปั้นนี่เลยนะเจ้า พอหลังจากที่เราถ่ายรูปเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกหยังหมดแล้วนะเจ้า เดี๋ยวแหมสักกำนะเจ้า อีแม่จะพาเดินอ้อมออกไปโซนด้านหน้ามาโทรคอลเลจนะเจ้า ตึกด้านหน้าที่เราหันตะกี้นะเจ้า ถ้าเกิดว่าอันเราเดินอ้อมไปแหมฝั่งหนึ่ง อีแม่ก็จะผ่านคนที่เปิ้นต่อคิว แต่อีแม่จะบ่บ่เข้าแถวรอคิว เพราะว่าใช้เวลาเมินมากเลยนะเจ้า แล้วเดี๋ยวจะพาเข้าไปชมอันงานไลท์โชว์แหมฝั่งหนึ่งนะเจ้า ตรงนี้นะเจ้าก็คืออีแม่เดินออกมาโซนด้านหน้าแล้วนะเจ้า ที่เราหันคิวยาวๆนี่นะเจ้า ล้ำออกไปสุดนอกถนนพุ่นนะเจ้า คือคนเยอะมาก เยอะกว่าตอนที่อีแม่ไปแอ่วลอนดอนแหมนะเจ้า อันตอนนี้เดินขึ้นมานะเจ้า อันคนที่เปิ้นต่อแถวก็อันบ่ค่อยจะขยับไปหลายนะเจ้า เพราะว่าตะกี้ตอนที่อีแม่เดินสวนเปิ้นลงมา คนนี่แบบว่ามาถึงกึ่งถนนแล้วนะเจ้า ตอนนี้อีแม่เดินอ้อมขึ้นบนสะพานมานะเจ้า ก็จะมาอยู่มุมสูงนี่ถ่ายรูปไลท์โชว์ตอนกลางคืนให้ได้ชมด้วยกันเนาะเจ้าเนาะ เพราะว่าอีแม่บ่สามารถไปต่อคิวได้ เพราะว่าอากาศเริ่มหนาว แล้วก็อาจจะใช้เวลาเมินหลายชั่วโมงนะเจ้า กว่าจะได้เข้ามาชมในสวนนี่นะเจ้า คิวที่เราหันคนต่อแถวยาวๆตะกี้เปิ้นก็ต้องเข้ามาแอ่วในสวนนี่หมดเลยนะเจ้า แต่อันนี้อีแม่จะมายืนตรงบนสะพานถ่ายรูปมุมสูงเอานะเจ้า ตรงไลท์โชว์ด้านนี้นะเจ้า สังเกตรูปปั้นสีขาวนี่นะเจ้า อันนี้ก็จะเป็นรูปปั้นที่เปิ้นนอนลงนะเจ้า ส่วนรูปปั้นแรกที่อีแม่ให้เปื้อนๆได้ชมด้วยกันตะกี้ จะเป็นคล้ายๆกับคน คนคล้ายๆกับว่ายืนอีนะเจ้า อันนี้แต่เปิ้นจะเป็นรูปปั้นนอนอีนะเจ้า ส่วนตรงที่หันเป็นสีม่วงสีฟ้าสีเขียวที่สลับแสงนั่นจะเป็นต้นไม้นะเจ้า แล้วเปิ้นก็จะเอาเป็นคล้ายๆกับไฟมาแต่งนะเจ้า แล้วไฟนี่ก็จะเปลี่ยนสี โดยอัตโนมัตินะเจ้า ก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ ซึ่งจะมีความสวยงามมากเลยนะเจ้า ไปรับชมด้วยกันเลยเจ้า คนที่เดินอันเข้ามาโซนด้านในสวนนี้แล้วนะเจ้า ก็เปิ้นจะใช้เวลาเดินเมินมากนะเจ้า กว่าจะออกไปแต่ละอันครอบครัวแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มเนี่ยนะเจ้า ใช้เวลาเมิน ส่วนคนที่ยืนอยู่ต่อคิวด้านนอกพู้นก็รอไปประมาณอย่างต่ำก็สามถึงสี่ถึงห้าชั่วโมงพู้นนะเจ้า กว่าจะได้เข้ามาโซนด้านในเพนะเจ้า อีแม่ก็เดินอ้อมขึ้นมา shortcut นะเจ้า มาอยู่บนสะพานถ่ายรูปให้ได้ชม ก็ได้ชมเหมือนกันก็คือเพียงแต่ว่าเราบ่ได้เข้าไปด้านในพู้นนะเจ้า ก็ถึงเราลงไปโซนด้านลุ่มพู้นต่อแถวยาวเมิน แต่เราก็ได้มาชมเหมือนกัน เพราะว่าเราตัดคิวขึ้นมาด้านบนนี่ถ่ายจากมุมสูงเอานะเจ้า ตอนนี้ไฟก็เริ่มเปลี่ยนสีนะเจ้า ต้นไม้นี่ก็อันจะใช้ไฟสลับแสงเปลี่ยนสีขึ้นเรื่อยๆนะเจ้า จะมีความสวยงามมากเลยนะเจ้า ที่เมืองอเบอร์ดีนนี่นะเจ้า อากาศค่อนข้างที่จะหนาว เวลาเปิ้นมีงานหรือมีเทศกาลต่างๆนี่นะเจ้า ก็จะเป็นเหมือนกับว่าอัน คือเด็กๆนี่ได้มีโอกาสได้ออกมาแบบว่า relax ได้มา enjoy ได้มาแอ่วงานอันแสงสีเสียงอย่างนี้นะเจ้า เหมือนช่วงสิ้นปีเปิ้นก็จะมีจุดพลุตรงที่ทะเลพู้นนะเจ้า โซนทะเลนะเจ้า อันเหมือนรอบนี้ช่วงเดือนกุมภานี่เปิ้นก็จะมีงาน light show นะเจ้า เด็กๆก็จะตื่นเต้นมาก เพราะว่าเปิ้นเอามาหยุด เอา เอามา เอ่อ เอามาจัดในช่วงที่แบบว่าโรงเรียนหยุดยาวนี่นะเจ้า เอามาจัดตั้งแต่วันพฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์นี่นะเจ้า ถึงสี่วัน แล้วก็คนอันที่เปิ้นอยู่อาศัยอยู่รอบนอกอาบดีนอย่างอี้นะเจ้า เปิ้นก็จะพาลูกหลานขับรถเข้ามาแอ่วงาน ก็หาที่จอดรถค่อนข้างที่จะยากมากนะเจ้า แม่ต้องจอดรถไว้แหมฝั่งแล้วก็พากันเดินอ้อมเข้ามาเอานะเจ้า เพราะว่าที่จอดรถนี่เต็มหมดเลยนะเจ้า ตรงนี้นะเจ้าก็จะเป็นอันแหมฝั่งหนึ่งนะเจ้า ที่เราหันอันรูปคนนอนแต่กี้อีแม่ถ่ายแหมฝั่ง ตอนนี้อีแม่เดินมาด้านหน้านี่ก็ค่อนข้างที่จะหันชัดขึ้นแหมน้อยนะเจ้า ถ้าใครที่มีโอกาสลงเข้าไปในโซนด้านในที่เราไปต่อแถวพู้นนะเจ้า อันเราก็จะสามารถเข้าไปยืนถ่ายรูปกับรูปปั้นได้นะเจ้า แต่อีแม่บ่ได้ลงไปนะเจ้า ก็จะถ่ายจากมุมสูงให้ได้ชมด้วยกันเอานะเจ้าเนาะ คนนี่แบบว่าเยอะมากเลยนะเจ้า เข้ามาอันด้านในสวนนี่ก็ใช้เวลาเมินกว่าเปิ้นจะเดินออกไปนะเจ้า คนที่ต่อแถวก็ยืนรออยู่หั้นนะเจ้า บ่รู้ว่าจะได้เข้ามาเมื่อใดนะเจ้า ละอ่อนนี่ก็จะแฮปปี้มากนะเจ้า เพราะว่าอันเมินนานเปิ้นก็อันจะได้ออกบ้านมาแอ่วในช่วงตอนกลางคืนอี้นะเจ้า เพราะว่าแต่ว่าวันเสาร์นี่อีแม่ออกมาขับรถไปซื้อของในเมือง พอผ่านเข้ามาแต่อีแม่บ่ได้มาแอ่วแม่มาตอนวันนี้ก็คือเป็นวันอาทิตย์ เพราะว่าอันตอนอันขับรถผ่านมาในเมืองนี่คือคนเต็มหมด ละอ่อนนี่คือตื่นเต้นมากนะเจ้า จะต่อแถวเมินขนาดไหนนี่ ละอ่อนนี่ก็มีความแบบว่าอันอดทนอดกลั้นมากนะเจ้า ที่จะยืนต่อแถวเป็นสามสี่ห้าชั่วโมงนี่ยืนได้นะเจ้า เพื่อที่จะเข้ามาชมในงานนะเจ้าที่อยู่ด้านลุ่มนี่นะเจ้า อันปีสตีเวนแต่นางทนบ่ไหวนะเจ้า นางขอเดินอ้อมมาบนสะพาน มาดูจากมุมสูงเอานางก็แล้วใจนะเจ้า เพราะว่าอันนางขี้คร้านยืนต่อแถวเมินแก่นะเจ้า ตอนตะวาอันอีแม่ขับรถเข้ามานี่นะเจ้า ละอ่อนตีอันเดินทางมาด้วยรถบัสนะเจ้า ก็จะเต็มรถบัสหมดนะเจ้า ปีพอเตอร์เข้าไปอันสอนหนังสือนะเจ้า อันช่วงตอนบ่ายปีพอเตอร์อันก็บอกว่าถ้าเข้ามาตอนแลงนี่จะต้องไปเร็วๆนะแม่ รถบัสคนเต็มหมดนะเจ้า อีแม่ก็อันบ่เคยหันคนตีอันมาแอ่วงานไล่โชว์จะหนักขนาดนี้นะเจ้า เพราะว่าอันเป็นอาจจะเป็นช่วงหยุดยาวตัวก็ได้ เพราะว่าคนที่เปิ้นอยู่รอบนอกเปิ้นก็พาลูกหลานเข้ามาแอ่วงานตอนกลางคืนนี่นะเจ้า ถ้าเป็นบ้านเฮานี่มีงานตอนกลางคืนจี้นี่นะเจ้าเนาะ ขายอันปลาหมึกย่างขายลูกชิ้นนี่นะเจ้าก็ก็จะเหมาะหำน้อยเนาะ แต่ตังเพเปิ้นบ่มีเหมือนบ้านเฮานะเจ้า เปิ้นจะมีแบบความเป็นระบบระเบียบ ความปลอดภัย เปิ้นบ่ให้เฮามาขายของตามฟุตบาทอย่างอี้บ่มีนะเจ้า นอกจากจะจัดเป็นบูธเป็นงานเป็นเทศกาลอย่างอี้นะเจ้า เปิ้นก็จะมีคนเดินตรวจดูความเรียบร้อยก่อนนะเจ้า จะเป็นขยะเป็นหยังอี้เฮาก็จะทิ้งเรี่ยราดก็อันบ่ได้นะเจ้า เฮาก็จะต้องอันสอนลูกฝึกลูกหลานเฮานี่เอาทิ้งในขยะให้หมดนะเจ้า เพราะว่าบ้านเมืองเขานี่ค่อนข้างที่จะอันให้ความสำคัญเรื่องความสะอาดมากเลยนะเจ้า พอเรามองไปเห็นฝั่งหนึ่งนะเจ้าที่อีแม่ซูมไปนั่นก็จะเป็นคล้ายๆกับโรงละครที่เปิ้นอันเอาไว้อันมีโชว์ละครโชว์อันงานแสดงต่างๆอย่างอี้นะเจ้า เดี๋ยวเห็นสักกำรอเราถ่ายรูปมื้อนี้ตอนไฟเปลี่ยนสีครบแล้วเดี๋ยวอีแม่จะพาเดินอ้อมไปเห็นฝั่งหนึ่งนะเจ้า ไปชมให้ทั่วงานเลยนะเจ้า ตอนนี้พออันเราชมไฟที่เปิ้นเปลี่ยนสีต้นไม้นี่นะเจ้า ใกล้จะครบเกือบทุกสีแล้วนะเจ้า อันเดี๋ยวสักกำก็จะเดินตรงขึ้นไปแหมฝั่งหนึ่งนะเจ้า เพื่อที่จะไปชมตรงอันด้านหน้า ดีตรงที่อีแม่ว่าเปิ้นเอาไว้อั่นจัดงานแสดงงานอั่นโชว์ต่างๆนะเจ้า เพราะว่าเปิ้นจะมีอั่นการอั่นถ่ายเป็นกับเหมือนอั่นรูป ทรี ดี ตรงด้านหน้าตรงฝาผนังด้านหน้าตึกตัวนะเจ้า
Be facing a lot of issues about climate change.
ตอน นี้ก็เดินขึ้นมาถึงตรง ด้านหน้าตึกตรงที่
Those issues are even happening now.
อั่นเปิ้นเอาไว้จัด
For example, with the melting permafrost.
งานแสดงละครนี่นะเจ้า อันนี้ เปิ้นก็จะมี
So the ground that is normally frozen
อั่น คนพากย์บรรยายให้ชมตอนที่อั่น
is shifting and melting,
เปิ้นจะมีสไลด์โชว์ตรงงาน นั้น
especially during the summer when we have had record high temperatures.
เป็น อั่นรูป ทรีดีนะเจ้า เป็นอั่นวิดีโอด้าน
So this ground is melting, and then the houses, which are built on poles, are beginning to shift.
หน้านี่นะ เจ้าตรงฝาผนังนี่นะเจ้า
So all around town, you have these structures that are leaning or
สำหรับคลิปวิดีโอพาแอ่วงานไลท์โชว์ที่เมืองอาเบอร์ดีนนี่ก็จบลงแล้วนะเจ้า ขอบคุณที่รับชมนะเจ้า แล้วปะกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะเจ้า ฝากกดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube Channel ของอีแม่ตัวนะเจ้า ขอบคุณเจ้า บ๊ายบาย